สองเรื่องช็อกที่คาดไม่ถึงกับ All New Ford Ranger Raptor บรรยากาศการเปิดบูธ Ford ที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง เกิดบรรยากาศมหัศจรรย์ขึ้น คือ ทันทีที่ผู้บริหารประกาศราคา All New Ford Ranger Raptor รุ่นใหม่ล่าสุด ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำอีกทีว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างทุกคนในฮอลล์ต่างพากันอื้ออึงและช็อกมองหน้าเลิ่กลั่กกันไป นั่นเป็นเพราะว่าทุกคนคาดไม่ถึงเลยว่า Ford Thailand จะกล้าตั้งราคา Ranger Raptor โฉมใหม่ แพงกว่ารุ่นเดิมแค่แสนกว่าบาทเท่านั้น แต่ด้วยเครื่องเบนซินเทอร์โบคู่ สามจุดศูนย์ ลิตร EcoBoost วี หก ให้กำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เมื่อดูจากตัวเลขแรงม้าก็แรงกว่าเดิมเกือบหนึ่งเท่าตัว แรงบิดก็ดีขึ้นอีกด้วย และเมื่อเปรียบเทียบต้นทุนหลายๆอย่าง ทั้งตัวบล็อกเครื่องเองที่เป็นระดับ วี หก และอัตราค่าไอเสียเองก็ดูแล้วน่าจะไม่เบา ทำให้หลายสื่อหลายฝ่ายคาดการณ์กันว่า Raptor ตัวใหม่น่าจะขายในไทยซะ สองจุดห้า ล้านบาทเสียด้วยซ้ำ แต่ช็อกแรกนะครับ ใครจะไปเชื่อว่า Ford Thailand จะกล้าทำราคา หนึ่งจุดแปด ล้านกว่าบาทได้จริง ช็อกที่สองก็คือ All New Ford Ranger Raptor ดันมีราคาแพงกว่า All New Ford Everest สองจุดศูนย์ by Titanium Plus ที่มีราคา หนึ่งจุดแปดห้าสี่ ล้านบาท หรือว่าเพิ่มเงินจากตัว Everest ตัวท็อปแค่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้ Ranger Raptor ที่แรงสุดๆไปแล้ว โห ถ้าไม่ได้วอรี่เรื่องการโดยสารเจ็ดที่นั่ง เชื่อลึกๆว่าหลายคน น่าจะไปเอา Raptor ตัวใหม่กันแน่นอนละ อย่างน้อยก็ต้องได้ความเท่มากกว่า สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆ ก็มีดังนี้ เช่น ระบบไอเสียแบบแปรผันควบคุมไฟฟ้าครั้งแรกในรถกระบะ ช่วยให้ผู้ขับขี่ตั้งค่าเสียง Ford Ranger Raptor ได้ความดังสี่หมวด เช่น โหมดเงียบ ปกติ โหมดสปอร์ต และโหมดบาฮา เสริมด้วยระบบป้องกันการรอรอบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโหมดบาฮา จะรักษาการหมุนของเทอร์โบชาร์จที่ความเร็วสูงต่อไปอีกถึง สาม วินาที Ford Performance ร่วมมือกับ Fox ปรับแต่งสปริงไปจนถึงการทำงานความสูง การปรับแต่งวาล์วและการออกแบบยืดยุบของโช้ค มาพร้อมช่วงล่างที่ปรับแต่งใหม่ด้วยโช้คอัพ Fox แบบ Live Valve Internal Bypass ขนาด สองจุดห้า นิ้ว ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่ Ford Ranger Raptor เคยทำมา สามารถทำงานในแบบ Real Time โดยใช้เซ็นเซอร์รอบคัน ทำให้โช้คปรับค่าความหน่วงจากจุดประทะต่างๆได้มากถึง ห้าร้อย ครั้งต่อวินาที Ranger Raptor โฉมใหม่ มาพร้อมโหมดขับขี่ เจ็ด โหมด โหมดขับขี่แบบทางเรียบ สาม โหมด และโหมดออฟโรดอีก สี่ โหมด